สวัสดีครับ Taishi Hasegawa นะครับ วันนี้ซื้ออีกวันหนึ่ง Ethereum 68,000ราคาเฉลี่ยก็ลงมาอีกนิดนึง 94,000 เนาะโอเคเดี๋ยวลากแล้วนะครับ 1 2 3ขาดทุนเยอะขึ้นว่ะ เพราะอะไรอ่ะเพราะเมื่อวานได้ซื้อราคาแพงขึ้นใช่ไหม แต่ยังไงล่ำซ้ำก็ ขาดทุนเยอะกว่าเนาะ 34% พอร์ต DCA ของผม 29% ต่างกัน diff อยู่ 4.4% ก็ต่างกันเยอะขึ้นต่างกันห่างขึ้น ก็เป็น sign ที่ดีว่า DCA ได้ benefit เยอะกว่า lump sum ตั้ง 4.4% นะครับ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ